สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยพิเศษนะครับฮานอยพิเศษของวันที่เจ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะวันนี้ก็เป็นวันพุธนะครับฮานอยพิเศษก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะครับ ออกเวลาห้าโมงเย็นนะครับห้าโมงเย็นของทุกๆวันทุกๆวันนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ดูชมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะ เมื่อวานนี้เข้าไหมเข้าสี่เก้านะเมื่อวานนี้นะฮานอยพิเศษนะเดินดีพอสมควรหรอเมื่อวานนี้อ่า บนออกสี่หกหกล่างสี่เก้าเข้าสี่เก้าล่างนะวันนี้จะเป็นเลขอะไรก็มาดูกันนะครับ ขอขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับที่แวะเข้ามานะครับมาชมกันเลยนะครับ เด่นนะครับเจ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดฮานอยพิเศษ เด่นนะครับเด่นสี่กับห้านะครับเน้นที่ห้านะ สี่เป็นตัวรองนะครับ เอา สี่กับห้าวินกับ หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะครับวินกันนะ สี่เอาห้าก่อนนะห้าเด่นนะ ห้าหกนะครับห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าห้าศูนย์ สี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าสี่ศูนย์ครับ เราเน้นที่ห้านะ ส่วนอันนี้เน้นที่ เจ็ดแปดเก้านะครับ เจ็ดแปดเก้านะครับตามนี้เลยนะครับ ส่วนชอบค่อยนำไปใช้นะส่วนที่เหลือพวกนี้ก็คือตัวรองนะครับสี่ห้ากับสี่หกนะเป็นตัวรองนะ ครับสี่ห้าสี่หกนะครับ ห้าหกห้าเจ็ด ห้าหกกับห้าเจ็ดเป็นตัวรองนะครับตามนี้เลยนะครับ อขอแคปหน้าจอกันครับ ครับโอเคครับเรียบร้อยแล้วจดเอาเลยครับ สี่กับห้านะครับสี่ห้า ห้าหกห้าเจ็ดตัวรองนะห้าแปดห้าเก้าห้าศูนย์ตัวเน้นนะครับสี่เจ็ดสี่แปด สี่เก้า สี่ห้าสี่หก พิมพ์ผิดนะเนี่ย สี่เจ็ด เจ็ดแปดเก้าศูนย์ แปดเก้าศูนย์นะ สี่แปด สี่เก้าสี่ศูนย์นะครับสี่แปดสี่เก้าสี่ศูนย์นะ ครับตามนี้นะครับเดินภาพไปจัดนะครับ โอเคครับขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่าน โชคดีโชคดีเฮงๆเฮงๆนะครับ